สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสาววัยรุ่น U19 ไทยกับญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขาจะต้องแข่งขันกันเย็นนี้ 9 สิงหาคม ในเวลา 17 นาฬิกา เป็นการแข่งขันกันในรอบน็อกเอาท์เพื่อชิงชัยกันเข้าไปในรอบต่อไป รวมทั้งเรื่องราวดีๆของวงการวอลเลย์บอลไทยในตอนนี้ และความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงไทย ในรายการซีวีลีกที่เชียงใหม่ที่จะแข่งขันกันศุกร์นี้ครับ ก็สรุปแล้วนะครับว่าสาววัยรุ่นไทย U19 ก็จะได้พบกับคู่ปรับทวีปเดียวกันอย่างญี่ปุ่น ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ยังไม่แน่ชัดครับว่าจะพบกับทีมไหน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ หากย้อนกลับไปดูสถิติในรายการเดียวกันก่อนหน้านั้นวอลเลย์บอลหญิง U19 ไทย เคยพบกับญี่ปุ่นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเมื่อปี 2018 ซึ่งผลปรากฏว่า ญี่ปุ่นเอาชนะไทย 0-3 เซต ซึ่งผลการแข่งขันเพียงแค่นี้ก็คงจะหาค่าเฉลี่ย หรือสรุปผลชี้ชัดไม่ได้นะครับว่า ทีมไหนจะดีกว่ากันในตอนนี้ ซึ่งจากฟอร์มการเล่นญี่ปุ่นชุดนี้ ดูๆแล้วก็คงไม่ต่างกับชุดใหญ่ที่เหนียวหนึบ ตีบอลตายยาก แถมยังมีลูกเล่นที่เด็ดหลากหลาย แต่ดูฟอร์มกันแล้วก็คงไม่ต่างกับสาวไทยชุดนี้เท่าไหร่ครับ ซึ่งเรามีทีเด็ดจาก2ผู้เล่นตัวทำคะแนนหลักคือ น้องเฟิร์นวลิศลาศรีทาเลิศ กับน้องบีมกัญจนาศรีใสแก้ว ที่ดูจากฟอร์มการเล่น ดูจะดุดันกว่าด้วยซ้ำครับ ทีนี้เราต้องมาวัดกันว่าทีมไหนจะมีทีเด็ดกว่ากัน จะมีความอึดกว่ากัน เพราะว่าเล่นกันแต่ละแต้มต้องใช้เวลาพอสมควรครับ แต่ที่สาวไทยเราเสียเปรียบในตอนนี้ก็คือ เราต้องเดินทางข้ามประเทศจากฮังการีเพื่อมาแข่งขันที่โครเอเชีย แน่นอนครับว่าจะต้องมีอาการล้าจากการเดินทาง ในขณะที่ญี่ปุ่น พวกเขาได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าแข่งขันกันรอบแรกที่โครเอเชียกันอยู่แล้วสำหรับเรื่องราวดีๆของวงการวอลเลย์บอลบ้านเราโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิง ที่แฟนๆเป็นกังวลว่าจะมีนักกีฬาดาวรุ่งคนไหน มาเสริมเติมทัพสาวไทยชุดใหญ่ในอนาคต อันนี้แฟนวอลเลย์บอลคงเห็นแล้วจากการแข่งขันในระดับโลกหลายรายการ ในรุ่นยุวชน เยาวชน ก็พอจะดูออกนะครับว่า จะมีใครกันบ้างที่จะสามารถขึ้นมาในชุดใหญ่ในอนาคตได้ แต่ว่าในตอนนี้ผมขอดูฟอร์มสาวไทย U21 ที่จะแข่งขันชิงแชมป์โลกกันวันที่ 17 สิงหาคมนี้ว่า จะมีใครจะมีแววปังๆบ้าง ซึ่งผมเชื่อว่าจะต้องมีชื่อน้องหยกอชิรยาพรกำใจบุญ อยู่ในทีมชุดนี้แน่ครับ และนักกีฬาดาวรุ่งอีกหลายคนที่น่าจับตามอง พวกเราก็ต้องติดตามเชียร์น้องกันต่อไปครับ และอีกรายการซีวีลีกที่จะเริ่มศุกร์นี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ สาวไทยเราก็เริ่มฝึกซ้อมกันแล้วครับที่สนามจริง โดยมีเรื่องที่คาดไม่ถึงสำหรับแฟนวอลเลย์บอลที่จะเข้าไปชมไปเชียร์ในสนาม เพราะว่ามีแฟนๆจองบัตรเข้าชมกันเต็มความจุสนาม ทั้ง 3 วัน ภายใน 2 ชั่วโมงทำเอาผมเนี่ยอึ้งไปเลยนะครับ เพราะไม่เชื่อว่าชาวเชียงใหม่ก็นิยมชมชอบสาววอลเลย์บอลไทยเหมือนกัน แล้วในตอนนี้มีข่าวว่าแฟนวอลเลย์บอลจังหวัดต่างๆ ที่ไม่ได้มีโอกาสเห็นนักกีฬาสาวไทยตัวจริง พวกเขาก็คงอยากให้ไปจัดกันบ้าง ให้รอบประเทศกันไปเลยครับ เอาให้เป็นเหมือนทัวร์วอลเลย์บอลรอบประเทศเลยว่างั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ